เอานะ สวัสดีครับ สวัสดีพบกันยามเช้าๆครับนะเปลี่ยนเวลาบินนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวกับโดรนนะครับผมนะตัวนี้เป็นเอาไว้ส่งเหยื่อตกปลานะครับ ก็ นี่นะครับผมตัว ปล่อยเหยื่อตกปลานะครับ ก็จะใช้ servo นะครับดึง นะครับนี่ดึงออก ก็วิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็คือด้านสายไฟดำๆตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ก็คืออันนี้คือด้านหลังของโดรนนะครับ นี่คือท้าย ของโดรนนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ อันดับแรกเลยเราเปิดที่วิทยุก่อนนะครับผม นะครับ วิทยุก็จะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นรูปโดรนนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะคำว่า GPS GPS ก็คือตัวนี้ครับตัว C อยู่บนสุดนะครับ GPS อยู่บนสุดตรงกลางก็คือจะไม่ล็อกตำแหน่งนะครับ อันล่างสุด manual เล่นยากเลย แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือพับขาโดรนนะครับ พับขา retract นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดเอาไว้ปล่อยเหยื่อครับ ตัวเนี้ยครับนะเปิดหมุนนะครับ นี่ปิด แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ดันขึ้นมาสุดก็คือจะ return home return to home นะครับ ตรงกลางก็จะแบบเป็นการบินพอเราบินไปไกลแล้วเรามองไม่เห็นลำนะครับ แล้วเราดึงถอยหลังนะครับ ไม่ว่าฮอจะอยู่ในเอ้ยไม่ว่าตัวโดรนจะหันหัวมาหาเราหรือหันข้างมาหาเราเราดึงถอยหลังก็จะกลับมาหาเรานะครับ ตัว E นี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ก็กลับดันข้างให้มันอยู่ไปทางนี้หมดก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยดันขึ้นให้หมดนะครับ อันนี้อยู่ GPS อยู่แล้ว โอเคโอเค ทีนี้เสียบปลั๊กที่โดรนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอน calibrate เข็มทิศนะครับ ไงวะได้แล้วนึง เช้าต้องเร่งรีบนิดนึงฮะ เดี๋ยวต้องไปส่งคุณนายทั้ง3คนครับ โอเค เสียบปลั๊กนะครับผม แล้วก็ดู ไฟแสดงสถานะ ตอนเสียบปลั๊กอย่าจับโดนนะครับ อย่าเพิ่งจับเลย ดูนะครับ จะขึ้น แดงแดงเขียวแบบนี้นะครับ ขึ้นแดงแดงเขียวแบบนี้ดูที่วิทยุนะครับทำอย่างนี้นะครับ calibrate เข็มทิศ ทำแค่ครั้งเดียวนะครับทำแค่ครั้งเดียวของวันนั้นนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนั้นนะครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี้ก็มาทางนี้นะครับ คู่นะครับ1 2 3ปึ๊บ แล้วก็ดันขึ้นครับ พอดันขึ้นแล้วก็ปล่อยนะครับพอปล่อยปั๊บ มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยครับ นะให้เราค่อยๆหมุนดูนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุน หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนจนครบหนึ่งรอบครับ ครบหนึ่งรอบแล้วให้ตะแคงแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนอีกครับ หมุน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  ครบหนึ่งรอบ แล้วก็มาทางนี้ครับ แล้วก็ไปทางนี้อีกรอบหนึ่งครับ หมุนมันพวงมาลัยเลย นะครับผม หลังจากนั้นก็ จับมาอย่างนี้ แล้วก็ไปทางนี้ครับ ไปเลยครับ ในคู่มือไอ้คว่ำหน้าคว่ำหลังนี่ไม่มีนะผมแถมให้ครับ มันจะได้ เสถียร ตอนที่เราบินโหมด บินไม่สนใจหัวนะครับ นะฮะมันจะเสถียรมากหมุนตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับหมุน โอเค ครบแล้ว ครบแล้วนะครับ ดูสถานะไฟตรงนี้นะครับ ก็ นี่นะครับดูมือผมด้วยนะครับ ดันขึ้นแล้วก็แยกออกนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5ปล่อยมือ ก็จะเป็นเขียว เขียว เขียวก็คือพร้อมที่จะบิน ทีเนี้ยเราจะใส่เหยื่อตกปลานะครับ นี่ผมไม่ดูนะครับทำอย่างนี้เลย นี่ นี่ อันนี้นะครับนี่เห็นไหม เห็นเนาะนี่นี่นะ volume volume เห็นไหมครับปึ๊บใส่อยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอา อันนี้ก่อน สมมุติว่านี่เป็นเหยื่อแล้วกันนะฮะ ผมใส่น้ำไปเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะอยู่เนาะ ใส่น้ำไปครับ ล็อกแล้วนะครับ หมุน volume เนี่ยครับเปิดปิดเปิดปิดเหมือนที่บอกนะครับ ทีนี้จับโดรนตั้งขึ้น อันนี้ก็ประมาณนี้ถอยมา ถอยมา มาเยอะๆ เอาคันเร่ง arm start นะครับคันเร่งกับไอ้มือขวาเราเนี่ย aileron elevator เนี่ย เฉียงเข้าหากัน ค่อยๆปล่อย มันจะเป็นค่ากลางนะครับคันเร่งแล้วก็จากนั้นค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นครับ ค่อยๆเร่งเครื่องขึ้น มันจะถอยหลังหน่อยนะครับ <coughs> คือมันสั้นไปนิดนึง ตอนโดรนมันขึ้นมันจะถอยพอเรามันขึ้นมันจะถอยหลังนิดนึงนะครับ แต่พอเราดันขึ้นมาแล้วมันจะเห็นไหมครับมันก็จะนิ่งปกติ เดี๋ยวยกขึ้นไปหน่อย เร่งขึ้นไป ก็คือ นะ พอเราจะขึ้นก็เอาเนี่ยครับ พอเราสูงพอใจแล้วเราก็ปล่อยมือครับ เห็นไหมครับอันนี้พับขาครับ ขา retract ตอนขึ้นมันจะถอยหลังหน่อยนะครับตอนจังหวะที่มันจะขึ้นนะครับ ก็เราก็ช่วยดันหน้านิดนึงครับเดี๋ยวก็คือถ้าเรายังไม่ชำนาญก็ถอยห่างออกจากโดรนเยอะๆสักนิดนึงครับ ป้องกันโดรนบินมาหาเราครับ แหมเสียงมันดังใช้ได้เลยนะครับพอเรามันบรรทุกน้ำ เอาคันเร่งต่ำลงแล้วก็ปล่อยมือครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ปล่อยสมมุติว่าบินไปแล้วอ่ะเราจะปล่อยเหยื่อแล้วก็หมุนวอลลุ่มตรงนี้ครับ หมุนออก เห็นไหมครับ มันก็หล่นแล้วครับแล้วก็ปิดคืนแค่นั้นเองครับอันนี้สาธิตให้ชมนะครับ ก็น่าจะบินไปส่งได้หลายรอบอยู่หรอกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเวลานะครับเห็นไหมครับ1 นาที 42 วิอะไรเนี่ยที่เราเล่นไปแล้วนะครับนะฮะ วิธีการ reset เวลาก็กดตัว H เนี่ยครับมันจะ reset เวลาแต่ถ้าจะให้ดีก็ปิดวิทยุแล้วก็เปิดใหม่นะครับมันก็จะ reset เวลาแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคลื่นมองเห็นไหมรู้
อืม
อ๋อมองไม่เห็นเนาะ
ไม่ค่อยเห็น
ตรงเนี้ยมันจะมีคลื่นเหมือนโทรศัพท์นะครับก็คือบอกให้เรารู้ว่าคลื่นมัน เหลือกี่ขีดอะไรเงี้ยพอเราบินไปไกลมากๆครับ ไหนลองต่ำลงนะ จับไหมจับ ต่ำลงหน่อย เห็นไหม มันจะมี คลื่นกี่ขีดนะครับนี่อันนี้เต็มเปี้ยเลยนะถ้าบินไปไกลมากๆมันก็จะลดลงทีละขีดทีละขีดนะครับคลื่นเนี่ยไอ้สีเหลืองๆอันนี้ นาทีที่เราบินไปนะ2 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ประมาณนี้ผมก็จะตั้งไปให้10 นาที ลืมใส่ alarm ปิ๊บๆฮะเดี๋ยวจะอธิบายพี่เขาอีกทีนึงนะครับนะว่าต่อตรงไหนนะครับ alarm ที่ว่ามันร้องปี๊บปี๊บปี๊บพอลาแบตมันใกล้หมดดูโดรน นะครับ อันนี้คือด้านข้างของโดรนนะครับ อันที่มีไฟก็คือด้านท้ายนะครับ อันนี้คือเดินหน้าครับ นะครับ เดินหน้าพอลาบินต่ำๆระดับมันตกเห็นไหมครับ มันตกเห็นไหมครับ แล้วก็ต้องเร่งเครื่องขึ้นหน่อย ระดับมันจะได้ ไม่ตก ประมาณนั้น แล้วก็ถอยหลังมานะครับ แตะคันเร่งดันดันดันช่วยนิดนึง ปล่อยมือปึ๊บ เอียง เอียงขวา พอเราเล่นเอาง่ายๆเลยครับ หันโดรนอ่ะเขาไอหันท้ายมันอ่ะไอที่มันมีไฟกระพริบกระพริบอ่ะเขียวเขียวกระพริบอ่ะ หันท้ายเขาหาเราอย่างเดียวเลยไม่ต้องหันทางอื่นนะครับ พอเราจะ เล่นเน้นใช้งานนะครับ เอาตามนี้ นะครับผม นะครับแต่คันเร่งช่วยนิดนึงนะครับ ดูความเหมาะสมครับ ไม่ต้องแตะเยอะแต่เยอะมันก็จะสูงไปเยอะครับ สูงเกินไป ทีนี้ความสูงก็แล้วแต่เรานะเราต้องการสูงกี่เมตรกี่เมตร ก็เร่งขึ้นเอานะครับ นึงนะ มันโหมดอันนี้มันต้องไปไกลหน่อย เดี๋ยวผมจะบินไปเรื่อยๆครับ วันนี้เปลี่ยนทิศครับ เพราะว่าทิศที่เคยบินหมอกยังหนาอยู่ครับ ความสูงประมาณ 6 เมตรครับ 6-7 เมตรนะครับ ตอนนี้ 5 เมตรหรือ 6 เมตร โอ้ย 6-7 เมตร ผมบินไปนู่นแล้วครับ ผมบินไปตามทาง มองเห็นไหม
ตอนนี้แทบจะไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วเลย เนี่ยครับ ตอนเนี้ย ผมหันข้างโดรนมาหาผมนะครับ แล้วผมสับสวิตช์ตัว E เนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับ ทีเนี้ย คือเอาง่ายๆความหมายคือว่าเราไม่เห็นแล้วว่าไหนหัวไหนหางอ่ะ คือไม่รู้ว่ามั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้หัวไม่รู้หางแล้วไม่เห็นไฟด้วย กดถอยหลังเลยครับ นะครับ มันก็จะมาหาเรา เอาสิ บินแบบไม่สนใจหัวครับ พอจะเข้าใจอยู่นะ โหมดนี้เดี๋ยวผมเอา มันสูงไป ต่ำลงหน่อย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมาข้างเลยคือถ้ามันมาใกล้ๆแล้วบางทีมันอาจจะ เพี้ยนนะครับ ก็คือไอ้โหมดนี้มันจะให้ประมาณว่า เอ้ย เห็นหัวเห็นหางแล้วก็ยกเลิกโหมดนี้ นี่ไง เห็นไหมเห็นข้างมันมาไหม เห็นข้างมาไหมครับ นี่ข้าง ถูกไหมนี่คือข้างนะครับ แต่ดูนะครับ นี่ มันยังเข้าใจว่ามันไม่สนใจหัวไม่สนใจหางนั่นแหละ ที่ผมบอกฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหลังเราหางเรา อันนี้ก็ยกเลิกยกเลิกก็คือดันดันขึ้นไป ก็คือยกเลิก นะครับผม ทีนี้เอาลงเอาลงก็เอาคันเร่งลงครับเดี๋ยวนะ เอาคันเร่งเบา เอาคันเร่งลง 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 พอขาสกีแตะพื้นแล้วก็ค่อยๆเอาคันเร่งลงให้สุดนะครับสุดแล้วก็ arm ออก อย่างนี้เครื่องก็ดับนะครับ สตาร์ทนะครับแล้วก็มาอย่างนี้ค่อยๆเร่งเครื่อง แล้วก็ ดันขึ้น เห็นไหมครับ บินไปเลย นะครับปล่อยได้หลายรอบแน่นอน ตอนนี้ก็เข้าๆไปแล้วประมาณ6 นาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ return เบื้องต้นให้ชมนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่เราไปไกลๆอ่ะเรา return ก็ได้นะครับสวิตช์ตัว E เนี่ยแหละครับดันเข้ามาให้สุดเลยครับ เดี๋ยวจะบิน กลับลงมาจอดในจุดที่เขาขึ้นตอนนี้ก็ความสูง ที่บิน return มานี้ น่าจะ5 เมตรเองมั้งเนี่ย5 เมตรเองนะ มันความสูงมันแล้วแต่ว่า ตอนที่เราสั่ง return อ่ะเราอยู่กี่เมตรครับถ้าสมมุติว่าเราไปจอดอยู่ประมาณ10 เมตรแล้วเราสั่ง return มันก็จะสูงประมาณ10 เมตรนะครับ แต่ถ้ามันเมื่อกี้เนี่ย5 เมตรมันก็จะ return กลับมาประมาณ5 เมตรนะ5 เมตรแน่ๆแหละครับ ที่เนี่ยตอนที่จะลงเนี่ยตอนโดรนเนี่ยมันลงแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนทิศทางได้ครับเนี่ย เราเปลี่ยนทิศทางการลงจอดได้ถ้ามันลงไอ้จุดที่ลงมันอันตรายครับเนี่ยครับ เวลา โดรน return ถึงพื้นแล้วเนี่ยถึงพื้นแล้วใช่ไหมครับเอาคันเร่งค่อยๆเอาลง ค่อยๆเอาคันเร่งลง ค่อยๆคันเร่งลงแล้วก็ arm ออกครับ คือการดับครับ โอเคไหม ก็ นะครับอันนี้ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมปกตินะครับจะใช้งานก็หมุน volume VRA นะครับตัวแรกนี่ครับนะฮะ ทีนี้ยังไงต่อแล้วเราก็ อ่ะวางก่อนอ่ะดึงปลั๊ก นี่ ดึงปลั๊กที่แบตออกแล้วก็ปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นสาย alarm ปี๊บๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ โอ้มันมากเลยรถแรง <laughs> ตัดหญ้า ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดนะครับสนใจกับโดรนนะครับโอ้ยจับ ไม่ค่อยนั้นเลยนี่อันนี้ โดรนนะครับโดรน เอาไว้บินปล่อยเหยื่อตกปลานะครับก็ วิทยุ AT9S นะครับผมนะ Facebook ชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้องไม่มีกล้องนะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย